สี่ Shop ตอนที่เติมเล่นตัวเนี้ยผมว่าผมจะไม่เอาทำคลิปหรอกว่าจะเอาไปเล่นเฉยๆนี่แหละแบบไม่อัดคลิปลงช่องเล่นธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะนี่ก็ปีสองพันยี่สิบห้าแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นตัวในแคนสลายนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่าไงอะ มาเล่นตัวแคนสลายในต้นปีสองพันยี่สิบห้าแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะได้เข้าเล่นตอนไหนอีกนะครับอ่าเพราะว่า พี่ในแคนผมนั้นเขาไม่ได้ปั๊ม buff แคนนะฮะเออพูดตรงๆเลยเขาไม่ได้ปั๊ม buff แคนนะครับก็คงจะไม่ได้เล่นอีกนานเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาปั๊ม buff แคนเหลือไว้ผมก็เลยเติมเล่นนะครับอ่า ก็ มานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตสมาชิกคนในแคนหน่อยละกันนะครับว่าปีสองพันยี่สิบห้านั้นมีใครยังอยู่บ้างแต่ก็พูดตรงๆเลยว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรจาก เมื่อผมทำคลิปอัปเดตเมื่อปีสองพันยี่สิบสี่มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับอ่าแล้วก็อยากจะบอกว่าสายลักแคนนะครับ สายลักแคนสลายในยุคปัจจุบันอย่างที่คุณดูเห็นแหละว่ามันไม่ใช่รูปเดิมแล้วรูปเดิมจะเป็นรูปนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะถ้าผมไม่ลืมนะครับก็ ใครก็คงจะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับว่าเป็นรูปไหนนะครับแต่ว่านะครับ ด้วยความที่เกมเนี่ยนะครับเขาติดเรื่องลิขสิทธิ์ไอ้สัญลักษณ์ต่างๆในเกม pb เนี่ยนะครับผมอ่าก็เลยมีความจำเป็นต้องเอารูป ไอ้ที่มันติดลิขสิทธิ์ออกนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีสลายด้วยนะครับผมซึ่งสลายก็เอาออกไปนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมอธิบายไปดูได้นะแล้วจะบอกให้นะว่ารูปอ่าบางคนอาจจะงงนะว่าเอ้ยแคนสลายมันไปเหมือนอะไรวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันนะเป็น มาเรเดอร์อะไรวะผมจำไม่ได้อยู่ในเรื่องอะไรคิบะป่ะน่าจะคิบะ เออไม่น่าจะใช่ริวคิน่าจะคิบะได้แหละนะครับ เออชื่อมาเรเดอร์เลมั้งอะไรไม่รู้ผมไม่เคยดูนะ <laughs> ผมไม่เคยดูแต่ไปหาข้อมูลมานะครับอ่าก็ประมาณนั้นนะเออไม่ใช่ว่าสลายไปก๊อปนะครับไม่ใช่นะครับแต่ว่าทางเกม pb เนี่ยเอาสัญลักษณ์เนี้ย มาตั้งแต่ อ่าเปิด pb ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วนะครับอ่าอ่ะข้ามๆไปแล้วกันนะครับก็แค่บอกเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูแล้วกันนะครับว่าสมาชิกในแคนมีใครบ้างนะครับผมมีอยู่สองกรณีนะถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ได้อยู่ในแคนมีอยู่สองกรณีนะหนึ่งเลิกเล่นไปแล้วนะครับผมเลิกเล่นไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตเนาะคนในแคนสลายเนี่ยก็พูดตรงๆเลยนะครับไม่ได้ว่าคนในแคนสลายแก่นะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็เติบโตกันหมดแล้วนะครับไปใช้ชีวิตของตัวเองนะครับผมอ่าก็เลิกเล่นอะไรประมาณนี้นะครับสองกดออกแคนไปนานแล้วอะไรอย่างนี้เออหรือออกแคนไปอะไรก็ว่าไปนะครับตอนนี้จำนวนสมาชิกในแคนสลายมีอยู่แค่หนึ่งร้อยแปดคนนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับอันดับแรกเลยหัวแคน นะครับเดี๋ยว secret ตัวละครลับนะครับก็คือพี่ไม้เอกนั่นแหละเผื่อใครสงสัยนะครับว่าเฮ้ยไม่ใช่คนเดิมหรออะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็คนเดิมนั่นแหละครับคนเดิมตั้งแต่สร้างแคนตั้งแต่เริ่มนะครับ เขาก็ไม่ได้มีตัวเดียวไงเออก็อย่างผมเห็นไหมผมก็มีตัวหลักตัวรองนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยชอบใครนะพี่น้ำพุเนี่ยขอโทษนะก็ยองซูเนี่ยชื่อคนไหนผมอ่านไม่ออกก็ต้องขออภัยนะครับดูเอาเองละกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมใคร เอฟ ซี พี่นาตัวโหดเนี่ยนะครับเขาก็ยังอยู่นะครับวานอนไฟนาตัวร้ายทีเอสสลายฝาแฝดเฟิร์สไลท์จะสลายมาลิธรรมโอเนี่ยนะ อ่านชื่อคนไหนไม่ออก นะฮะก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับอ่านเอาละกันเนี่ยเนี่ยสลายทวินเนี่ยเออเนี่ยอ่านอ่ะดูเอาละกันนะครับอืม คนในแคนก็พูดตรงๆเลยว่า ชื่อแต่ละคนนี่มันเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่ดูแบบโหชื่อเท่จริงๆเนี่ยเห็นไหมห้าดาวฮีโร่พี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ เผื่อพี่ๆในแคนเขาเห็นแล้วแบบเอ้ยคิดถึงว่าอะไรอย่างงี้นะอยากกลับมาเล่น หรือแค่ดูก็ดูไว้เป็นไอ้นี่แล้วกันนะพี่นะอืม ดูไว้เป็นแบบ ความทรงจำนะครับอ่านี่ต๊ะลูกซองควงอยู่นี่นี่ต๊ะลูกซองควงอยู่นี่เนี่ยนะ อืมไอ้หนึ่งดาวเกรียนๆตัวนี้เนี่ยยังอยู่นี่นะครับอ่าข้างล่างไม่เกี่ยวนะครับนอยเอ็กไม่เกี่ยวนะครับเอาไว้ปั๊มบัฟแคน <laughs> อืมอ่ะแต่ว่าด้วยความที่ตัวผมมันก็แบบเขาพูดตรงๆเลยนะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะซองซอมบี้มันก็ไม่มีอ่ะผมผมเล่นไปหมดแล้วอ่ะเออดูปืนเนี่ยปืนก็ไม่ค่อยมี เล่นซองบาซูก้าไหมขำๆอ่ะย้อนยุคแล้วกันนะครับ เออเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะได้เข้ารหัสนี้อีกทีตอนไหนนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปอะว่าพี่ในแคนผมเขาเลิกเล่นแล้วแล้วเขาก็ไม่ปั๊มบัฟแคนนะเขาบอกผมนะอืม ก็เอาเท่านี้แล้วกันเนาะเออ เฮ้ยห้องนี้บอกว่า no zom น่าเล่น no zom หมายถึงว่า no zombie โอ้โห หาอยู่ตั้งนานเราไม่เจอได้ไงตามผมโคตรถั่วเลย แต่เกมจะจบแล้วเด้ ก็อยากจะย้อนยุคเหมือนกันนะเพราะว่าสมัย ที่ผมแบบว่าเล่น pb ยุคก่อนอ่ะมันตอนที่ซองซอมบี้ยังไม่มาถือซองควงยิงกันเนี่ยโห ผมว่ายุคนั้นเนี่ย พูดตรงๆเลยว่ามันก็ มันก็สุดๆแล้วอ่ะคนดูมันก็สุดๆแล้วอ่ะ จริง และที่สำคัญนะฮะซองควงเนี่ยมันเทบาดใจที่สุดแล้วนะในบรรดาปืนลูกซองนะสำหรับผมนะ เอ้าผมลืมเอาไอเทมเพิ่มจำนวนลูกกระสุนมานะฮะ เชดเนช็อตนี่ไม่ได้ใส่เบเล่นะครับ เผื่อบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยขัดใจทำไมไม่ใส่เบเล่เล่นอะไรอย่างนี้นะ ก็ เอาจริงๆเนี่ยผมชอบเล่นแบบว่าใส่หน้ากากมากกว่านะ อ่าผมจะพูดบ่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครดูคลิปมาเรื่อยๆเออเพราะเนี่ยใส่หน้ากากเล่นมันก็แบบยิงช้าๆชัวร์ๆดีนะครับใส่เบเล่มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ชัวร์หรอก แต่บางทีมันแบบปืนไวไปมันแบบ มัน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 ก็มันแหละคนดูแต่ผมจะบอกยังไงดีวะ มัน ผมเป็นผู้เล่นที่แบบว่าเล่นมานานอะเนาะเออก็เลยแบบว่าเอ้ย นี่แหละสับซองควงในระดับความเร็วเนี่ยเฮ้ย แบบนึกถึงสมัยก่อนเลยอะเฮ้ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับใส่หน้ากากเนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันยิงเจ็บกว่านะ โดยเฉพาะถ้าใส่หน้ากาก พี พี ที เอ็น นะโอ้โหแน่นอนนะครับว่า damage มันเยอะกว่าเอ้า damage มันเยอะกว่าใส่เบเล่อีกนะครับจริงๆตายแล้วห้องนี้เล่นได้หรือเปล่าโอ้ my god สวัสดีครับ เฮ้ย ระเบิดปลามาจังเลยวะ โอ้โห โอ้โห โดนปืนล็อกระยะไกล แบบนี้ ผมจะเล่นยังไงล่ะครับพี่ๆนะ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มาแล้วครับพี่ๆครับ สวยครับผมสวยครับ แหมเราไม่มีซองซอมบี้ไปงัด แค่ซองควงก็คงไหวแหละ โอ้ my god น่ากลัวจริงๆเชียว โอ้โห ปิงยาวเลย เนี่ย headshot you know ฮะ โอ้โห เฉียด headshot you know เว้ย แป๊บนึงกลับก่อน นะครับเดี๋ยวเราเจอคนเพิ่งเกิดนะครับ โดดลงมาดูแล้วไม่คุ้ม นะครับ headshot you know ฮะ เขายิงกันตรงไหนอ่ะ มองไม่เห็นเลย เอ้า ตายแล้ว โดนซอมบี้ข้างๆ โอ้โห เมื่อกี้เรายิงโดนหรือเปล่าวะ <laughs> เมื่อกี้ยิงโดนหรือเปล่าหืม มีแค่ซองควงเอาผมขอเปรี้ยวบ้างได้ไหมอ่ะ ผมถามจริงๆเลยประโยคเดียวเลยผมขอเปรี้ยวบ้างได้ป่ะครับ อือ ไม่มีซอมบี้ไปต่อกรเขาได้ทำยังไงดี เราก็ต้องคอยเก็บซอมบี้ชาวบ้านแล้วล่ะนะครับ เขายิงกันตรงไหนวะนู่นนู่น ไปเราจะไปเก็บซอมบี้กัน ไปเลยซอมบี้เป็นของเรา <laughs> กลายเป็นเด็กเกรียนเก็บปืนกันไม่รู้ว่าจริงนะ เด็กเกรียนเก็บปืนครับเด็กเกรียนเก็บปืนครับ <laughs> เด็กเกรียนเก็บปืนครับผมเด็กเกรียนเก็บปืนครับผม ไปครับ headshot อยู่นู้นฮะ ไปครับผม ผมมาโดนแน่นอนนะผมมาโดนแน่นอน นะฮะ <coughs> ตัวพิบ ตัวพิบนะครับพี่ พี่โอ้โห กระสุนปืนทีมเราโคตรโหดเลยอ่ะจริงๆนะ ยิงไม่ทันเพื่อนเลยวะจริงๆ <laughs> โอ้โหดูดิยิงไม่ทันเพื่อน <laughs> บอกตรงเลยว่ายิงไม่ทันเพื่อนนะครับ จริงยิงไม่ทันเพื่อน นี่ห้องธรรมดานะครับจริงๆก็อยากจะเปลี่ยนด่านนะแต่บอกตรงๆก็หาห้องเล่นซองยากมากเลยวะ จริงหาห้องเล่นซองยากมากเลยนะฮะ แต่ก็ยังได้เล่นนะเออพูดตรงๆเลยว่ายังได้เล่นนะครับ ปัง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 นะปังปังรัว ปังปังรัวเรียบร้อย อืม ฝั่งตรงข้ามออกบ้านไม่ได้ ฝั่งตรงข้ามออกบ้านไม่ได้นะครับ ออกบ้านแล้วกระสุนปืนทีมเรามันมันหนักอ่ะนะโหทีมโคตรโหดเลยจริงๆ <laughs> ทีมโหดแบบนี้นะฮะดู สงสัยต้องเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้านแล้วผมจะโดนไหม ต้องโดนอยู่แล้วแหละ นั่นไง โอ้โห ดูฮะอยู่นอกบ้าน <laughs> อยู่นอกบ้านก็ไม่ได้ยิงเข้าบ้านไปก็ตุย จะเล่นยังไงวะ pb เนี่ย <laughs> โอ้ยตายตายตาย อ่ะมาเดี๋ยวรอเก็บซองควงแล้วกันเอ้ยซองควงเฉยเลยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยเราขอเราขอ เราขอเพื่อนเราขอ เราไม่มีปืนอืมเราเป็นเด็กเรียนเรากลับมาเป็นเด็กเรียนอีกครั้งนะครับ เฮ้ยอะไรกันเฮ้ยโอ้ย อืมอืม มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์เติมเองเติมเองเนี่ยอืม ไป นี่นะ เออ อืมเอาเลยเออ เออ เอช พี ร้อยสี่สิบสองตึงๆนะครับ เออบอกไว้ก่อนนะครับ ผมได้ไอเทม เอช พี บวกสิบมาเพราะว่าเกมมันแจกนะครับ เกมมันแจกผู้เล่นที่แบบว่ากลับมาเล่นอะไรเงี้ยนั่นแหละมันก็เลยได้ เอช พี บวกสิบมานะครับไอเทมนะ เดี๋ยวมันก็หมดแล้วล่ะเพราะว่าผมก็เอาไปเล่นซะเยอะเลยนะครับเดี๋ยวก็หมดแล้วไม่นานไม่นาน อืม อืมทีมงานคุณภาพเหลือเกิน <laughs> โอ้ยตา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 ย เนี่ยเผื่อใครถามนะว่าแบบเฮ้ย สลายเนี่ยไม่มีคนเล่นเหรอนะครับนี่เนี่ยนะนี่เห็นไหมเห็นพี่โมจิไหมอ่าพี่แบงค์นะครับ พี่แบงค์นี่เล่นมานานแล้วนะพี่พี่แบงค์นี่คือ อยู่ในสลายน่าจะยุคแรกๆหรือเปล่าเดี๋ยวรอให้พี่ขับมาเม้นละกัน นะครับเดี๋ยวรอให้พี่ขับมาเม้นละกันคลิปนี้ก็เป็นคลิป เล่นขำๆแล้วกันนะครับโหจริงๆนี่มันอยากเล่นซอมบี้ป่ะ มันจะได้แบบ มันจะได้หนุ่มหนับหนุ่มหนับห้องเมื่อกี้นะครับมันจะได้หนุ่มหนับกว่าดีนะแต่มันหนุ่มหนับไม่ได้นะซองควงมันก็ไม่ใช่ไม่ไหวนะครับแต่ซอมบี้ดีกว่าครับผมนะ เอออ่ะใส่ไปเล่นสบายแล้วกันเผื่อคนดูขัดใจนะครับแต่ว่าที่หนึ่งฝั่งตรงข้ามโหดมากเลยอ่ะ นายไม่ธรรมดาแน่เลยใช่ไหม ฮะ อยู่ไหนกันสุรอ มา อุ้ย triple kill triple kill you know นะครับ มีคนออกห้องนะครับ เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหยิงคณะเด้งจนหัวเราแตกเฮ้ยเราใส่หน้ากาก พี บี ไอ ซี เลยนะเว้ย หน้ากากยอดฮิตในยุค pb เอ่อยุคกาลีน่าเลยนะเว้ยนี่นายทำอย่างนี้ได้ไงวะ ถามจริง ไป มาเราเรามาช่วยทีมนี้นะ เล่นคลิปชิวๆนะคุณดูคลิปนี้ชิวๆนะครับหลักๆชิวๆนะ เสียงนักเต้นเลย ไปศูนย์ศูนย์ ขอกระสุนให้ผมหน่อย นะขอกระสุนให้ผมหน่อย ปั๊มให้เต็ม นะครับปั๊มให้เต็ม โอ้โห ว่าทีมเราคงไม่ต้องการความช่วยเหลือแล้วมั้งยิงกันอย่างนี้นะครับ หลบพิวนะจ๊ะหลบพิว นี่ นี่เนี่ยเอ้ยยะ ไปครับ เฮดช็อตอยู่นู้นครับ โหมาโดนนะบอกเลยโผมาโดนนะพี่นะ โอ้ย เออเออ จัดไป แชร์อินเซอร์ไพรส์ motherfucker เฮ้ยไม่ได้ จบแล้วขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ ปากมันเร็วไปเนี่ย ปากมันเร็วไปปากมันเร็วไป อันนี้ขอโทษจริงขอโทษจริง เออ แต่เล่นตัวสลายเนี่ย รู้สึกว่าปืนปืนในการเล่นปืนลูกซองนี่มันรู้สึกว่ามันยิงตุ๊บตับตุ๊บตับดีเนี่ยหรือผมคิดไปเองไม่รู้นะครับ แต่เชื่อผมเถอะผมน่าจะคิดไปเองใช่ไหมคุณดูใช่คุณดูบอกใช่แน่นอนมึงคิดไปเองแน่นอนตามึงคิดไปเองแน่นอน headshot อยู่แล้ว เอ้ยติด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 ลิลิติดเพื่อนนะครับ เฮ้ยอ่า โอ้โหยิงไม่โดนเลยนะครับเขาก็โดดมาผมยิงไม่โดนเลย ก็ยิงชิวๆไปอ่ะจริงมันก็ไม่มีอะไรอ่ะผมพูดตรงๆเลยตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปอ่ะ เผื่อมีคนดูอยากดูไงแบบว่าเอ้ยพี่เล่นตัวในแคลนสลายหน่อยครับอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่าผมก็พูดตรงๆว่าผมก็ ว่าอยู่สลายไงเออผมก็ยังอยู่สลายนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยู่นะแต่ว่าตัวหลักเนี่ยเราก็อยู่แคลนผลไม้รวมนะครับ โอ้โห แม่นกันจัดเดี๋ยวนี้แม่นกันจัดนะครับเดินทางเดียวกันนะเพื่อนนะ โอ้เรียบร้อยครับพอดูฮะ โดดมานะครับโดนยิง headshot นะครับ โอ้โห เกิดมาแล้วโดนเกิดมาแล้วโดนนี่ผมบอกเลยว่าผมท้อนะครับคนดูนะผมท้อจริงนะ จริงๆท้อนะเล่นอย่างนี้นะโอ้โหโหดกันเหลือเกินนะครับ แม่ pb ยุคนี้นี่เขายิงแบบว่า กระสุนที่ลั่นออกมาจากกระบอกปืนของพวกเขานี่คือแบบต้องลั่นหัวแล้วแน่ๆนะครับแม่ จะโหดกันไปไหนครับพี่ๆนะ ไปครับด่านคาโก้กันดีกว่าครับผมคาโก้นะครับ ไปครับวัยรุ่น ผมวิ่งมาแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ดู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  แป๊บนึงพี่ขอขอเวลาก่อนนะนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่ อืมเอาไป แล้วผมผมเห็นผม ฮะ โอ้โหยิงอะไรเด้งวะเมื่อกี้โอ้โห กูเกาหัวแก๊กๆเลยแม่ง คือแบบ ยิงยิงยิงหมวกอะไรไม่รู้เด้งอ่ะก็ดูคิดเอาเดี๋ยวคือแบบ เซ็งว่ะ เซ็งเซ็งจัดเลยเนี่ย ใครไม่เซ็งผมเซ็งไปแล้วนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาเว้ย โอ้โห พรียิงอย่างนี้แล้วผมจะเล่นยังไงล่ะพรี ว้ายตายแล้ว ตายแล้วค่ะ แป๊บนึงขอปั๊มก่อนพี่ ขอปั๊มก่อนหน่อยพี่ โอ้ยเอาแล้วเว้ย เริ่มโดนแล้วครับคนดูผมเริ่มโดนแล้วครับ มาว่ามาว่า แล้วผมจะไปเล่นตรงไหนได้วะเนี่ยด่านนี้ผมต้องเดินตรงไหนวะ ฮะ โอ้โหโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับท่าน อือจะไปตรงไหนดีโอ้โห แป๊บนึงนะ ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ <laughs> ขอซอมบี้หน่อยนะครับ โอ้ยิงหน้าผมเด้งเลยเฮ้ย เฮ้ยอะไรลูก เฮ้ยจะเหลาเหรอไม่ได้นะ อย่าพึ่งนะจะเหลาเหรอเอ้ยโอ้โห ขอบคุณครับ เกือบโดนเหลาแล้ววัยรุ่น มาอย่างนี้นี่ผมก็ลำบากดีครับ โอ้โหโอ้โอ้ระเบิดมาสองลูกนะครับ I love you นะ I love you ไปเลยนะครับ เอาไปเลยระเบิดนะครับแม่ดีนะระเบิดเรายังได้กินนะถ้าระเบิดเราไม่ได้กินนะ ไม่หวังแบบเขาเรียก ไม่หวังอะไรมากครับแบบไม่งั้นนี่เรานอน นอนตายตามไม่หลับแน่นอนนะครับผมเนี่ย <laughs> โอ้ไปไหนได้บ้างคุณดู ผมถามจริงตรงนี้ผมไปไหนได้บ้าง ผมนึงไปทางดีกว่า มุมนี้มุมนี้ มุมนี้ถ้าเราเดินไปเสียเปรียบแน่นอนนะ ไปไปได้เหรอเพื่อนไปได้นะ สวย ใส่ศูนย์กันนะครับ โอ้โห ซอมบี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อืม ใส่ซอมบี้เลยรหัสตัวนี้แล้วมันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> กูอยากกลับละ ชื่อปั๊บชื่อปั๊บ อันนี้ ผมว่าตรงนี้มันโล่งๆไปนะตรงเนี้ย มาแล้วจ้า เอ้าโอ้โหตรงนี้ยิงกันเยอะเลยเหรอ โอ้โหยิงกันชิวขนาดนี้อุ้ยนั่นไงเห็นไหม ผมถึงได้มาไง ผมถึงได้มาไง เฮ้ยมันปล่อยไปไม่ได้ชิว ชิวเหรอชิวเหรออู้ อุ้ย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 เกือบโดน snipe เกือบโดน snipe โดน snipe นะครับ ตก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  มาคือคือโค้งมากระตก อืม สวยงามครับพี่ โอ้โหไม่มีปืนพก ใส่กระสุน reload นะครับ ซอมบี้นี่ยิงยาวๆจริงอ่ะคือกระสุนมันเยอะไง คือกระสุนมันเยอะมากครับ อืมไม่ปล่อยให้ฟรีหรอกโอ้โห เอาละไปหาซอมบี้ใหม่ครับจริง ไปหาซอมบี้เล่นใหม่ครับ โอ้ ไปหาซอมบี้เล่นใหม่เลย แป๊บนึงมันขึ้นยังไงวะแป๊บนึงนะ มันต้องไปทางนี้ป่ะ หาซอมบี้หาซอมบี้เล่นหาซอมบี้เล่นนะครับ โอ้ยตายแล้วโอเค เฮ้ยรีบโดดไปโถเอ้ย เอางี้ก็ได้ไปพี่มา โอ้โหแป๊บนึงขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ ตรงนี้เหรอตรงนี้มีเหรอ ตรงนี้ใช่ไหมที่ทำร้ายเราอ่ะ โอ้โห sniper เอล โอ้เนี่ยแหละกูจะไปยิงคนตรงนี้แหละจริงๆน่าหมั่นไส้ที่สุดแล้ว ขอร้องเลยครับขอให้ผมไปยิงหน่อยนะครับ โอ้โหอีกคนนึงไม่ได้หรออืมอีกคนนึงไม่ได้หรอครับ แม่ นิดเดียวจะแท้ไม่งั้นนี่แบบ ไม่งั้นเรารอดแน่นอนอ่ะ แต่มันไม่รอดไง ฮะ อ่ะเรามานี่แล้ว มานี่แล้วยังไงต่อมันหลายรอบแล้วนะตรงเนี้ย เป็นไม่ไหวแล้วขอทีเนี่ย ยิงจังเลยตรงเนี้ยฮะ เฮ้ยอย่าเหลาโอ้โหใครจะเหลาวะ แบบนี้ แค่นี้ไม่จบหรอกจริงเฮ้ย เล็กไรเออ ทำอะไรฮะ พวกพี่ทำอะไรกัน หลายทีแล้วก็ดูเห็นจะยิงผม ยิงผมหลายทีแล้วตรงเนี้ย อืม วางระเบิดสักหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่อะไรครับเดนแมทยาวเลยคลิปนี้ เอ้าโห ซองควงเรา ยิงไปกี่นัดอะเมื่อกี้หลายนัดอยู่นะ ปืนปืนมันเบาเท่ว่ะ ไหนไปที่เดิมดิ เดินไปเลยอะลองเดินไปเลยนี่แบบ โอ้โหตัวธรรมดายังสองนัด เอาไปไปก่อน เกือบเด้อเกือบเด้อ เอายังไง ยังไงอะยิงกดนะนะอะ ยังไม่ลงมาอีกเหรอ ไม่เดินตามขึ้นไปนะครับเพราะว่ายังไงเพื่อนก็ คงยิงได้อยู่แล้วนะ
Mission success.
มันก็คงจะแบบ วิ่งไปเสียเวลาเนาะอ่ะเดี๋ยวยาวเหมือนเดิมปะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งยาวเหมือนเดิมอ่ะลองดูอ่ะ เอาวิ่งมาอ่ะอ่ะวิ่งมาอ่ะวิ่งมาอ่ะวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาอ่ะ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 แป๊บนึงนะดีครับพี่ตารีบเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงอ่ะวิ่งมาวิ่งมา
Headshot. Chain headshot.
อ่ะ แต่ยิงอย่างนี้สิครับตกใจนะครับตกใจไอ้ไม่หมดอีกเหรอ ในบีแน่นอนคนเนี้ย ใช่ไหม นี่ผมยังยิงไม่ตุยเลย นี่เนี่ย <laughs> เอออ่ะขำๆไป โอ้ย หิวเปล่าหิวเปล่าเราอ่ะ หิวเปล่า หิวนะเราว่านายหิวแหละ นาเด้งนาเด้งป่ะ นี่ วิ่งมา อ่ะวิ่งมา เฮ้ยสุดปุ๊บ ขออีกที โอ้เรียบร้อยอะ อยู่ข้างบนนี่แหละ เฮ้ย เอาดีๆ กูร้ายต่อไปปะเนี่ย
Double kill. Triple kill. Bomb has been planted.
อ่ะเดี๋ยวจะรอ
Chain killer.
เฮ้ยเขาค้างเหรอ เหมือนผมเห็นว่าเขาค้างนะ ค้างเว้ย เขาค้าง เขาค้างครับ อืม น่าลุ้นเหมือนกันนะเมื่อกี้ เขาก็สไน ยิงโดนหนึ่งนัดเราก็ล่วงนะครับ โหแต่ฝั่งเนี้ยเราจะหนักจะเต็มนะฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยจะหนักจะเต็มนะไม่กล้าดันไปเลยไม่ใช่อะไรของเกียนบาร์เลย หาคอนเทนต์นี่พี่ หาคอนเทนต์คอนเทนต์ ขอบคุณครับขอบคุณที่หาคอนเทนต์ได้นะครับขอบคุณครับ เอา แล้วทำไมเล่นปืนกลนะตอนแรกเล่นลูกซองไม่ใช่เหรอหมอหาคอนเทนต์ให้ ขอบคุณครับ
Kill. Chain killer. Red team win.
โอ้โหดูดินะ เขาน่ารักขนาดไหนเขาหาคอนเทนต์ให้ผม ขอบคุณครับ โอเคครับผมผมว่ามันคลิปน่าจะนานแล้วล่ะนะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมคลิปนี้มากๆครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm